มาแลที่สุราษฎร์ธานีกันบ้างค่ะภาคเอกชนก็ได้ร่วมสนับสนุนแอลกอฮอล์จำนวน สองพันห้าร้อย ลิตร ตามโครงการแนวทางช่วยเหลือป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศค่ะ เมื่อเรียกแต่ว่าค่ะที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายวิชวุฒิจินโตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนางอุรสาจินโตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รับมอบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากผู้แทนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจำนวน สองพันห้าร้อย ลิตร อันนี้เป็นโครงการตามโครงการแนวทางช่วยเหลือป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น ลิตรก็แบ่งให้แต่ละจังหวัดนี่แหละค่ะจังหวัดละ สองพันห้าร้อย ลิตรด้วยกันค่ะ
ครับของบริษัทไทยเบฟเวอเรจนะครับเนี่ยก็เป็นเส้นวาลิตนะครับน้องแนน
ค่ะ
จังหวัดก็ได้รับมอบเซตกระทรวงต่อสาธารณสุขจังหวัดนะครับ สองพัน ลิตรนำไปบริหารจัดการแจกจ่ายนะครับในการผลิตเจลล้างมือและก็ทำความสะอาดพื้นส่วนที่เหลืออีกห้าร้อยลิตรนะครับจังหวัดบริหารจัดการเองมอบให้กับมูลที่กุศลสถานสุราษฎร์ธานีและก็ส่วนอื่นๆนะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับที่ในภาคก็ยังมี โครงการโควิดยี่สิบเคยได้ยิน
โควิดยี่สิบนะอ่าโควิดยี่สิบนะคะ
โควิดนะไม่ใช่โควิดนะโควิดยี่สิบเนี่ยเพื่อชนะโควิดสิบเก้าอนุมักว่าเลยครับ
อ่า ค่ะ
ก็มอบหน้ากาก เอ็น เก้าห้านะครับให้แก่ผู้ว่านะครับแล้วก็มอบต่อให้กับสาธารณสุขจังหวัดเพื่อแจกจ่ายบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไปนะครับเอา
ค่ะ
ขอบคุณโควิดยี่สิบกันด้วยนะครับ
ค่ะ